สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน สบายดีปีใหม่เด้อพี่น้อง โชคดีปีใหม่สู่คู่สู่คนเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่ 1 เดือนที่ 1 เนาะพี่น้อง ปี 2025 แล้วพี่น้องเอ้ย แป๊บเดียวปีใหม่แล้วพี่น้อง โชคดีปีใหม่สู่คู่สู่คนเด้อพี่น้อง ผู้ที่เข้ามาเบิ่ง ผู้ที่ติดตามบ่าวดอนมาตลอดเนาะพี่น้อง ขอบมุกขอบใจหลายที่ติดตามกันมาจนฮอด 2025 เนาะพี่น้อง กะยังสิต่อไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้กะสิเอาปลาขึ้นกินพี่น้องเอ้ย ปีใหม่บ่ได้กินแหละพี่น้องเนาะ เคาท์ดาวน์มื้อคืนนี่กะบ่ได้เคาท์พี่น้องเอ้ย นอน เพราะว่าเมื่อยแฮง แบบกินตั้งแต่มื้อบุญบ้านบ่าวแถวหั่นแหละ ก็แล้วเลย ก็บ่ได้กินเด้อพี่น้อง แบบมันเมื่อยนะ ก็พักผ่อนเลย คือว่ามื้อบุญบ้านบ่าวแถวหั่น ถือว่ากินปีใหม่หั่นแหละ เพราะว่าอันนั้น อ้ายน้องหมู่กองก็อยู่กันครบหน้าครบตานะพี่น้องเนาะ คือแบบสิเคาท์ดาวน์กะไผก็บ่อยู่เนาะ คือว่าสุกไปยังกะไปไทยเบิดพี่น้อง คือพวกทีมงานกะกระแจกกระจายไปหั่นนะ ผู้ใดมีอันนั้น ผู้แสกผู้สาวก็ไปนำผู้แสกผู้สาวพี่น้องเนาะ ก็เลยว่าให้นอนพักผ่อนมื้อวาน มื้อนี้ก็พักผ่อนเนาะ คือว่ากินซ้ำหั้นแหละก็พอแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เอาปลาขึ้นกินซะ
มืดลง มืดลง แสงมันลงมาแน่นอน
แสงมันลง โอ้ เอาวันไหนวะ
ปลาถือเรื่องเลย
มาบนเดิมเนาะ นี่ปลาอยู่เบื้องนั้นบ่ เบื้องเนาะ ก็มันเดินกลับ สดนั่นแหละ ปลาน้ำน้อยได้
มันสิได้อยู่บ่
ฮะ ไหน เอาน้ำมาใส่อีก เอายังไง ฮะ เอายัง นี่ เอาซ้ำอยู่หั่นน่ะ มาพี่เปาะ แบบบ้านนี่ก็งมเอาหั่นนะ บ่อยากลง บ่อยากกวนมันหลายแล้วอันนั้น
น้ำมีคุณเนาะ
น้ำมันสิขุ่น มันสิตาย มันก็สิเดือด มันจะปลาป่า โดดไปเลย
เอ๊ะ ไม่เจ้านี่
จับไปจับ
อันนี้เนี่ยมาเทิงยังบ่ได้หลายมันวะ
ฮะ
สดเหมือนเนาะ
มันสดนะเฮ้ย
มันสดยกโบกอยู่เบิด
ปลาป่าอย่างเงี้ย ยังได้อยู่ปลาพี่น้องกินมาหันกับบักได้เลย ยังได้อยู่ เว้ย มันสิออกไปได้หนีได้เนาะ
อืม เดี๋ยวพี่
อ่ะ ปลาอย่างนี้ โอ้
โอ้
สองนี่ โอ้ลอยไป มันเจ้าพัวมันปลานี่ เอา ตายยังไง
เออ เอาขวานมันเกาะไม่เห็นแต่ไหนวะ
หือโอ้ยอะไร
ไอ้ขวานเกาะไม่เห็นแต่ไหน
ก็เก็ตใส่ทีเดี๋ยวก็ตัดเป็นต้นเป็นต้น นั่นแหละบ่ โอ้ย
ยังเมิดบ่ทันเมิดดอกเพราะมันอันนี้เด้
โอ้ตัวใหญ่ไปใส่ละ เอาไปบ่จัก
มันสดนะครับบก
โดดขึ้นน้ำวะพี่ โอ้ปลาตัวนี้ปลานี้ เอาเลย ปล่อยกระไรปลานี้มัน
ยังหน่อยเนาะ โอ้ย
โอ้ไป มันก็ตายแล้วบีบหัวมันแหละ โอ้ยสด หุ้ย ยังอยู่
มันจะบ่ตายบ่ ตรงยาบ่
ເພາະເນາະ ຊອບກ້ອຍນີ້ພໍໄດ້ ກິນກ້ອຍ ປາກໍໄດ້ຫຼາຍເຕີບເນາະພີ່ນ້ອງ. ດຽວຊິເມືອເຮັດກິນຢູ່ເຮືອນພຸ້ນນະ. ດຽວມາເບິ່ງກັນວ່າຊິເຮັດເມນູຫຍັງເນາະ. ງົວກໍເລີ່ມເຊົາແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ເຊົາແລ້ວແຫຼະ. ອີກສອງສາມມື້ກໍຄືຊິໄດ້ປ່ອຍເນາະ. ງົວໂຕໜຶ່ງບໍ່ເຫັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂຕຂ້ອຍຊິສັກຢາຫັ້ນແຫຼະ ມັນຍັງບໍ່ທັນເຫັນຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ໂຕບັກໃຫຍ່ມັນໜຶ່ງເນາະ. ນີ້ເລີ່ມເຊົາ ກິນໄດ້ບໍ່ໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄປ ພໍ້ກັນຢູ່ເຮືອນພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງ ຕັດພາບມາເຮືອນເນາະ ດຽວຊິຊອຍກ້ອຍເອົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືຢາກກິນກ້ອຍປາ. ຊອຍເຮັດຕອນຊ່ຳນີ້ແຫຼະ. ຫຼັງຈາກທີ່ຊອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ກ້ອງເປັນຫຍັງນະ ເດ້ງໆວະ ບີບໜາວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ ຄັນໝາກນາວ ກ້ອງເປັນຫຍັງວະ ຄັນໝາກນາວ. ນີ້ ຕອນນີ້ກໍຮຽບຮ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ ກ້ອຍແບບຜົງໆ ເອົາກັບຕົ້ມພໍໄດ້ສົດພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນເຂົ້າແລງເນາະ. ເອົາມາພີ່ນ້ອງ ໄປຖ່າຍຄລິບໃຫ້ແດ່ບາດໜຶ່ງ. ມາເດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມີແຂກມາກິນເຂົ້ານຳ ບໍ່ ກັບມາຫຼິ້ນນຳ. ເອົາ ຈະເຮັດຈັ່ງໃດມັນກໍດີແລ້ວເນາະ. ນີ້ຜັກກະໂດນເນາະ. ມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ປີໃໝ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ສຽງເສກກໍຍັງຫຶບໆ ຫຶບໆຢູ່ ປີໃໝ່.
โอ้บักม่วงบางนี่คือใหญ่แท้เด้
ฮะ
นี่เด้ เห็นแต่หัวปี
มากินอยู่บ่ได้ บ่ได้กินเฮิง
โนโนลูกโนโน เข้าห้องไว้เข้าห้องก็เอื่อยไว้ คัดจากใด คัดจากใดโทรศัพท์ โนโนเอาสบายดีปาลุงก่อน สบายดีปาลุงก่อนไข่พี่น้อง
ตอนนี้ก็กินข้าวแล้วเนาะพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะมาอันสบายดีปีใหม่โชคดีปีใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพอกันพี่นายพี่น้องสบายดี